แม่จ๋า
ค่ะ
ตัวนี้ลูกตัวนี้พ่อตัวนี้แม่
ค่ะ สวยหรือยัง เสร็จหรือยัง
ตัวนี้ลูก
หนูทำถึงไหนแล้วคะ
ตัวนี้แม่ตัวนี้พ่อ
ค่ะ พูดเพราะๆนะคะ เข้าใจไหมคะ
พ่อแม่
หนูทำช้าๆ ค่อยๆทำใช่ไหมคะลูก
นี่ค่ะ
โอ้ เก่งจังเลย
แล้วก็ตรงนี้ก็อยากเลยเลยอ่ะ
แล้วก็สีอันไหน อะไรสีแดงภาษาอังกฤษว่าอะไร red
เล็ก
red ไปสีดำล่ะ
เริ่มก็
อะไรสีดำ
แม่
โอ้ เก่ง
ตัวนี้ก็เขียน
ปากกาหนูสีอะไรนี่
เขียนผู้
ภาษาอังกฤษว่าโอ้
พิง
เก่ง
เดียวเขียนเอาเข้มเลย
ไม่ออกเส้นค่ะ
นี่เหรอ
ทำสวยๆ อลินตั้งใจใช่ไหมคะ
ไม่ได้พี่เขียวเขียนทะเลแบบบาลีแบบนี้อ่ะ
อ๋อเหรอคะ เห็นไหม พี่เจ๋ว่าอลินระบายสีสวยมากเลย ช้าๆ เราไม่ต้องรีบหรอก ช้าๆ ตั้งใจมันจะได้สวยๆ ใช่ไหมคะ
นี่ไงนางระบาย
เออ ก็หนูทำถ้าหนูตั้งใจมันก็สวยใช่ไหมคะ
ในระบายก็เลี้ยวไปเลี้ยวมา
อ๋อเหรอคะ
ไม่จะรู้ไงเลี้ยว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 มา